สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทย ในวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่อง ภาษาพูด ภาษาเขียนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ ไปกันเลย จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถบอกลักษณะของภาษาพูดและภาษาเขียนได้นะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนได้ถูกต้องตามกาลเทศะนะคะ ต่อไปเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ สังเกตคำนำความรู้ ครูนุ๊กมีคำมาให้นักเรียนได้ลองสังเกตกันนะคะคำที่ 1 คำว่ายังไง คำที่ 2 คำว่าอย่างไร คำที่ 3 คำว่าทำไง และคำที่ 4 คำว่าทำอย่างไร นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าทั้งหมด 4 คำนี้มีความแตกต่างกัน อย่างเช่นคำว่ายังไงกับคำว่าทำไง จะเป็นคำที่พูดง่ายๆ หรือว่าภาษาที่เข้าใจได้ง่ายๆนะคะ ส่วนคำว่าอย่างไรกับคำว่าทำอย่างไร จะเป็นคำที่ใช้ภาษาได้สละสลวยมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่ายังไงกับคำว่าทำไง เป็นภาษาพูดนะคะ ที่เราใช้พูดกันปกติเลย ส่วนคำว่าอย่างไร และคำว่าทำอย่างไร เป็นภาษาเขียนหรือว่าภาษาที่เป็นทางการนะคะ ตรงกับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ก็คือเรื่องภาษาพูดภาษาเขียนนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาดูภาษาพูดนะคะ ภาษาพูดหมายถึงภาษาที่ใช้สื่อสารด้วยเสียง มีลักษณะใช้ในการพูดสนทนาทั่วไปนะคะ ตรงตัวเลย ภาษาพูดใช้ในการสนทนาทั่วไป ใช้สื่อสารด้วยเสียง ต่อไปเราไปดูลักษณะของภาษาพูดกันนะคะ ลักษณะภาษาพูดนะคะ ข้อที่ 1 การพูดซ้ำ เช่น นิ่งๆ เฉยๆ หนังสือหนังหา และหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ใช้คำที่ไม่ชัดเจน อย่างเช่น อะไรต่ออะไร อะไรพวกนี้นะคะ ข้อที่ 3 ใช้คำลงท้ายนะคะ เช่น ครับ ค่ะ นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ใช้ประโยคที่ไม่มีประธาน เช่น ทำเสร็จแล้ว นึกว่าไม่มา ข้อที่ 5 ใช้ประโยคที่ไม่มีคำกริยา เช่น วันนี้วันจันทร์ คนนั้นเพื่อนฉันนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ เป็นภาษาเฉพาะกลุ่มหรือเฉพาะวัย เช่น คำว่าวัยโจที่แปลว่าวัยรุ่น คำว่าแห้วที่แปลว่าพลาดหรือว่าผิดหวังนะคะ บางคนก็ใช้คำว่า นกนั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 มักเป็นคำไทยแท้ ภาษาที่ชาวบ้านเข้าใจง่ายนะคะ อย่างเช่นคำว่า ผัวเมียก็คือ สามีภรรยา คำว่า หมา ก็คือสุนัขนั่นเอง ข้อที่ 8 เปลี่ยนแปลงเสียงสระ เสียงพยัญชนะ ตัดคำสั้นลงนะคะ อย่างเช่นคำว่า จริงหรือเปล่า ถ้าภาษาเขียนจะเขียนว่า จริงหรือเปล่านะคะ ต่อไปคำว่า ใช่เปล่า ถ้าภาษาเขียนจะเขียนว่า ใช่หรือเปล่านะคะ ข้อที่ 9 ยืมคำภาษาต่างประเทศ และตัดคำให้สั้นลง อย่างเช่นคำว่า joy ที่มาจากคำว่า enjoy นะคะ ก็คือสนุกสนานเพลิดเพลินนั่นเอง หรือคำว่า เวอร์ ที่มาจากคำว่า over หรือคำว่า ก๊อป ที่มาจากคำว่า copy นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูภาษาเขียนกันนะคะ ภาษาเขียนก็คือ หมายถึงภาษาที่ใช้สื่อสารโดยลายลักษณ์อักษรนะคะ ที่มีลักษณะเคร่งครัดในหลักทางภาษา เราเรียกภาษาเขียนนี้ว่าภาษาแบบแผนนั่นเองค่ะ เรามาดูลักษณะภาษาเขียนนะคะ ภาษาเขียนข้อที่ 1 ก็คือ ไม่ใช้ถ้อยคำหลายคำที่เราใช้ในภาษาพูดนะคะ อย่างเช่นคำว่า เยอะแยะ ภาษาเขียนจะไม่ใช้คำว่าเยอะแยะนะคะ แต่จะใช้คำว่าจำนวนมากแทนค่ะ ข้อที่ 2 ภาษาเขียนไม่มีสำนวนเปรียบเทียบนะคะ สำนวนเปรียบเทียบก็อย่างเช่น ชักดาบ พลิกล็อก โดดร่ม ภาษาเขียนจะไม่มีสำนวนเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ ข้อที่ 3 ภาษาเขียนมีการเรียบเรียงถ้อยคำที่สละสลวยชัดเจนนะคะ อย่างเช่น วันนี้มีผู้มาชมการแสดงจำนวนมาก และฉันชอบภาพยนตร์เรื่องห้าแพร่งมาก ประมาณนี้นะคะ เรามาเปรียบเทียบภาษาพูดและภาษาเขียนกันนะคะ คำแรกของภาษาพูดก็คือคำว่าทำไม ถ้าเป็นภาษาเขียนนะคะ ก็คือเพราะเหตุใด ต่อไปภาษาพูดนะคะ ได้ไหม ถ้าเป็นภาษาเขียนก็คือ ได้หรือไม่ ต่อไปนะคะคำว่า เมื่อไหร่ ถ้าเป็นภาษาเขียนก็คือ เมื่อใดนะคะ คำว่าวัยโจ ถ้าเป็นภาษาเขียนก็คือวัยรุ่น คำว่า เจ๋ง ถ้าเป็นภาษาเขียนก็คือ สุดยอด คำว่า แห้ว ถ้าเป็นภาษาเขียนก็คือ ผิดหวังนะคะ คำว่า หมู ถ้าเป็นภาษาเขียนก็คือ สุกร คำว่า ขี้เกียจ ถ้าเป็นภาษาเขียนก็คือ เกียจคร้าน คำว่า อ้วก ถ้าเป็นภาษาเขียนก็คือคำว่า อาเจียนนั่นเองค่ะ คำว่า โรงหนัง ถ้าเป็นภาษาเขียน เราจะเขียนว่า โรงภาพยนตร์ คำว่า โรงบาล ถ้าเป็นภาษาเขียนจะเขียนว่า โรงพยาบาล คำว่า ปวดหัว ถ้าเป็นภาษาเขียนจะเขียนว่า ปวดศีรษะนะคะ หลังจากที่เราเรียนกันไปจบแล้วนะคะ ครูนุกมีเกมมาให้นักเรียนได้เล่นกันค่ะ ชื่อเกมว่า เกมถามมาตอบไปนะคะ เราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ การเล่นเกมนะคะ ครูนุกกำหนดคำมาให้นักเรียนช่วยกันตอบ ว่าคำที่นักเรียนเห็นนั้น เป็นคำภาษาพูด หรือว่าคำภาษาเขียนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เราไปดูกันนะคะ ว่าครูนุกกำหนดคำว่าอะไรมาให้ คำว่าหมา คำว่าหมาเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียน ครูนุกจะจับเวลา 5 วินาทีนะคะ เริ่มค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยค่ะ หมาเป็นภาษาพูดนะคะ ถ้าภาษาเขียนเราต้องใช้ว่าสุนัขนะคะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ คำว่าเกียจคร้าน เป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียน จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ เกียจคร้านเป็นภาษาเขียนค่ะ ถ้าภาษาพูดเราจะใช้ว่าขี้เกียจนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ คำว่าหนังสือหนังหา เป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียน จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ หนังสือหนังหาเป็นภาษาพูดค่ะ ถ้าภาษาเขียนเราใช้คำว่าหนังสือคำเดียวนะคะ โรงภาพยนตร์ เป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียน เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ โรงภาพยนตร์เป็นภาษาเขียนค่ะ ถ้าภาษาพูดเราจะใช้ว่าโรงหนังนะคะ คำว่า สุกร เป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียนคะ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ สุกรเป็นภาษา เขียนนั่นเองค่ะ ถ้าภาษาพูดเราจะพูดว่า หมูนะคะ ต่อไปครูนุกมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำกันนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดเรื่องภาษาพูดภาษาเขียนนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนภาษาเขียนของภาษาพูดต่อไปนี้นะคะ มีแค่3ข้อเอง มีแค่คำว่าอ้วก โรงพยาบาล เมื่อไหร่ ต่อไปเราไปสรุปความรู้กันนะคะ เราอยู่ในช่วงสรุปความรู้นะคะ วันนี้ครูนุ๊กมีคำถามสรุปความรู้มาให้นักเรียนได้ตอบกันนะคะ ครูนุ๊กถามว่า นักเรียนจะนำความรู้เรื่องภาษาพูดภาษาเขียนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เราสามารถไปใช้ได้ในการเขียนอะไรที่เป็นทางการใช่ไหมคะนักเรียน เราสามารถแยก ความแตกต่างของภาษาได้ใช่ไหมคะ ในการเรียนก็อาจจะมีการเขียนเรียงความ หรือว่า เขียนอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ภาษาเขียนให้ถูกต้อง จะทำให้ สิ่งที่เราเขียนนั้นดูน่าอ่านแล้วก็สละสลวยมากยิ่งขึ้นนะคะ จบแล้วค่ะนักเรียนทุกคน ไว้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ ครูนุกขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ